บัดนี้บ้านเมืองวุ่นวาย กังฉินเรืองอำนาจ กฎหมายย่อหย่อนผู้คนยากไร้ ข้าจึงอยากพบท่านขงเบ้ง เพื่อขอแนวทางในการกอบกู้บ้านเมือง
ท่านช่างมีคุณธรรมสูงส่งนะ แต่ว่า จะไหนแต่ไรมา มีสงบก็ย่อมมีวุ่นวาย ควบคู่มาตลอด ขึ้นขึ้นลงลงไม่มีที่สิ้นสุด เหล่านี้ล้วนเป็นวัฏจักรวนเวียน วุ่นก็ธรรมดา สงบก็ธรรมดา ถ้าไม่วุ่นน่ะคงจะแปลกมากกว่า
คำพูดของท่านมีนัยยะที่น่าคิด น่าเลื่อมใสจริงๆ เมื่อเกิดมาแล้ว ก็สมควรเห็นแก่บ้านเมือง ตอบแทนแผ่นดินเกิด
ข้าเองก็หวังให้บ้านเมือง พ้นจากกลียุคให้เร็วที่สุด เข้าสู่ความรุ่งเรืองโดยเร็ว ถ้าบ้านเมืองมีคนอย่างท่านมากๆ คงเป็นบุญของราษฎร โชคดีของราชสำนัก
ท่านมีปัญญาถึงเพียงนี้ ยายจึงไม่ลงเขาช่วยข้าปราบคนพาลกอบกู้บ้านเมืองสละ
<laughs> ข้าได้เป็นคนป่าคนดอย ไม่ใยดีต่อลาภยศสรรเสริญ <laughs> ขอเตรียอยู่แถวนี้ดื่มน้ำชาดีกว่า โลกนี้ไม่มีเทวดา แต่เราได้ใช้ชีวิตเหมือนอยู่บนสวรรค์มิยิ่งดีหรอกเหรอ?